อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์
ชานะโตอยังปัตมะภาโค มหาเทระสะปาปุณติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุณตุภิกขุจาสมเนราชาคหาทาจาปาปุณตุภิกขุนันจาสมเนรานันจะคหาทานันจะยถาสุขังปริภนชันโต
สา ธุ นิมนต์พระคุณเจ้าไปรับพระเกณฑ์ภัตตาหาร ก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมทุกท่านทุกคนเนาะ ช่วยกัน ถวายภัตตาหารพระคุณเจ้า ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะ โอ้ โยมยาย สาธุ โยมยายเพิ่งมา บรรยากาศ เช้าเช้า ร่วมกันถวายภัตตาหาร เพราะฉะนั้นก็ ท่านทั้งหลาย ร่วมกันอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ เป็นการที่ ท่านทั้งหลาย เขาเรียกว่าทุกคนนั้น ทำหน้าที่ของแต่ละคน การทำหน้าที่แต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้น เรายกมือขึ้นมาดู ห้านิ้วที่เราเห็น ถามว่าเท่ากันไหม ไม่เท่ากัน ห้านิ้วเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแต่ละคนนั้นมีบทบาท หน้าที่ที่แตกต่างกัน นิ้วโป้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ห้านิ้วเนี่ย ถ้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเฉพาะนิ้วเดียวเนี่ย ถามว่าทำได้ไม่ได้ แต่ว่าประสิทธิภาพมันน้อย แต่เมื่อใดห้านิ้ว ประสานงานกัน จะหยิบจะจับจะทำอะไร ความมั่นคงก็เกิดขึ้น ความสำเร็จก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นห้านิ้ว มันมีความสามัคคีกัน แต่ละนิ้วมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกัน แต่เมื่อใดมารวมตัวกันปั๊บ มันจะเกิดพลัง พลังหน้าที่ตัวนี้ก็เรียกว่านิ้วห้านิ้ว นิ้วเดียวเนี่ย มันยกอะไรไม่ของหนักไม่ได้หรอก แต่เมื่อห้านิ้วกำเข้าไปเนี่ย พลังนั้นมันจะเกิดขึ้น คนเราก็เช่นเดียวกัน คนคนเดียวเนี่ยทำอะไรไม่สำเร็จหรอก แต่อยากให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ต้องรวมพลังกันในการทำ การทำตรงนี้ นี่ก็เรียกว่านิ้วเราไม่ใช่ดูให้ดูเฉยๆ แต่ให้เราพิจารณาลึกซึ้งในหลักธรรม ว่าห้านิ้วนี่มันเกิดประโยชน์อย่างไร นิ้วชี้ นิ้วโป้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ทั้งห้านิ้วเนี่ย ความแตกต่างมันเกิดขึ้น บทบาทหน้าที่มันเกิดขึ้น แต่เมื่อใดรวมตัวกันเมื่อนั้นแหละจะเกิดพลัง ความสำเร็จก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย จะให้พระสงฆ์องค์เดียว ช่วยกันเผยแผ่ก็เป็นไปไม่ได้ ขาดญาติโยมไม่ได้ เพราะอะไรญาติโยมนั้น เหมือนนิ้วมือที่ช่วย เป็นบางคนนิ้วโป้บ้าง บางคนนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยบ้าง แล้วแต่ความ ความ ความสามารถของแต่ละบุคคลช่วยกัน พระสงฆ์ก็มีความสามารถอีกแบบหนึ่ง อุบาสกอุบาสิกาก็มีความสามารถอีกแบบหนึ่ง เมื่อหลายๆแบบมารวมกันมันก็จะลงตัว นี่แหละก็เรียกว่า ช่วยกัน ช่วยกันสนับสนุน ช่วยกันเผยแผ่ ช่วยกันอนุรักษ์ พระพุทธศาสนา ไม่ใช่แก่ตัวเรา แต่มันเป็นการช่วยให้เพื่อ พระพุทธศาสนานั้นคงอยู่ เพื่อใคร เพื่อลูกหลาน เพื่อคนภายหลังที่เขาเกิดมาแล้ว เขาจะได้รับในสิ่งที่เรานั้น อนุรักษ์ไว้ ช่วยกันไว้ ดูแลกัน หลักคำสั่งสอนต่างๆ ตามแนวทางพระพุทธเจ้า ตามแนวทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วิริยัง หรือสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังเรา สิ่งเหล่านี้ ญาติโยมทั้งหลายเป็นกลไกชนิดหนึ่ง ที่ หลายๆฟันเฟืองเข้ามารวมกันแล้ว มันก็สามารถที่จะแข็งแกร่ง สามารถที่จะช่วยให้ เกิดผลสำเร็จงานลุล่วงไปได้เนี่ยไม่ใช่พระสงฆ์องค์เดียว แต่ ญาติโยมนี่แหละ เป็นกลไกที่สำคัญ เพราะอะไร ก็ต้องอาศัยญาติโยมในการที่จะ เกื้อหนุนสนับสนุน ในเรื่องของกำลังกายก็ดี ในเรื่องของกำลังใจก็ดี ในเรื่องกำลังก็เรียกกำลังทรัพย์ ในการที่จะ support ดูแลให้พระสงฆ์นั้นได้ดำเนินการในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น เราไปครั้งนี้ที่ไปอินเดีย นั่นคือผลพลอยที่ ญาติโยมทั้งหลายนั้น ได้ผลิตไว้ ได้ช่วยกัน เพราะว่าอะไรเราไปดูวัดสามวัด ที่มุมไบ สามวัดนี้ เกิดจากอะไรเกิดจากญาติโยมนั่นเอง นะ ญาติโยมสนับสนุน ในการดูแลในการอบรมครุศาสมาธิทั้งอินเดียก็ดีทั้งศรีลังกาก็ดี ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือการขยายงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมาธิไปอย่างต่างแดนนี่ก็เรียกว่า ความสมบูรณ์ของการทำงานร่วมกัน พระสงฆ์ ก็ได้ทำอุบาสกอุบาสิกาก็ได้ทำนี่ก็เรียกว่า ความสมบูรณ์ของการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ กับ อุบาสกอุบาสิกาท่านทั้งหลาย ที่ได้ให้การสนับสนุนดูแล พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าในการประพฤติปฏิบัติงานเพื่อให้งานนั้น สำเร็จลุล่วงไป อย่างไปต่างแดนก็ดีอยู่ในประเทศไทยก็ดี ให้ความเจริญแก่ความสุขทางกายความสุขทางใจให้แก่ญาติอุบาสกอุบาสิกานะอันดับต่อไปก็คงที่จะพาท่าน เจริญภาวนา ในการสวดอิติปิโสเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีเป็นอันดับต่อไป อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตร ปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิ ติโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตาโพ เวนโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอ หิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจ
ตังเวทิตาโพ เวนโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสรินทโรและอานุภาพแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ทั้งปวง จงมาเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย จงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านสังคมครอบครัวและสายงานของท่านและสาย ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายในที่สุขสถานในการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ปิติโยวิวัชชันตุ
จันโท
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร โกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อคโทเวปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตังอาเกปุเทปัสสนานังดากินเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสสเมสุเก อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากาสามิงดานังดารตังอากังปุญญังภวัตติอากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลังอากาสดาตเมตาเว อากังธรรมาสมาหิโตเดวะบุตโตมนุสโสวะอากาปโตปโมทติติ
ภาวะตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
ปฏิสังขายโย
นิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามันทายนามันทนายนาวิปุสนายะ ยาวะเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุกหายาเยติปุรานันจะเวทนาปฏิหังกามินาวันจะเวทนานาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภวิสติอานาวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถา สุขังปริภุญชถะภัตตาหารทั้งปวง อันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภค เพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อม และยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทอญ
สาธุครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านไหว้พระพร้อมกันนะครับ